โอ้ยดีใจหลายเด้ลูกมายามพี่น้อง ชินกร บุญแสง มาจากจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ข้ากลับมาอยู่บ้านอยู่อุดรได้ 2-3 เดือนแล้วยังบ่ได้กลับขึ้นไปบ้านเปื่อยใหญ่ อีกสักพักหนึ่ง แม่พัชรี ก็สิขึ้นไปอยู่บ้านเปื่อยใหญ่พุ่นละเด้อพี่น้องเด้อน้ำลูกซ้ายพุ่นละมื้อนี้แต่งตัวไปยังไหนล่ะคุณยาย งามบ่แต่งตัวแบบนี้นี่ละผู้เฒ่าลำมันเป็นยังซี่ละ นุ่งเสียบักกะแลง สินมี ลายบักใหญ่มั่งกลาง เด็กมาพร้อมปานนี้มีก็ไหลเจ้านำเด้อลุงเด้อพระประจำเจ้าไว้ เจ้าไว้เท่าไหร่แถวว่ามาพวกศรัทธาไปจ้างล้างมันเมียมบาดฟ้าให้ศาสตร์เลยจะสถาเว้าจังไดคนไปบอกไฟไว้ไว้แข่งทางก่อนตัดเด้อพอเป็นตอนทั้งถามทั้งสามสัพสันลำแก่ให้แปะสับหยอสับหยอเจ้ากับพี่เข้าว่าเด้อย่าพอเอาไอ้ข้าล่างจังล่างจังไปบ่ได้แลนหนีเพิ่นบอกไป จังสี่เข้าเมื่อยปะไปย่ำฮอดมือฉันลำมาลำสีลำต่ำคำมันตำคำพวกสัตว์ข้าเบาถามมาเดิมทางแก้วแนวได้บอกว่าท่านลีญาติหอดปอมมามันเสียขี้นามกินนาล้อไปพอลุงนับแต่เมื่อสิทุงเน็กนำทางก่อนอย่าเฝ้าหนีเมื่อนอนพวกสารท่าจ้างตาฟังมัวลำห่างไปบ่ดีเจ้าดาขันใบข้าเจ้าโอ้เสียของเสียของข้อเจียวแจนนี้ หมอใดดีอยากเขาเอามันไว้มีรังบันเดอให้เจ้าใจไผสิตายมันตายเมื่อนี้เมื่อนี้เบิดหนีบอนดีเบิดแล้วตีก่อนเก่งลือได้ก่อนเคยลำนำตาโลกปกแค่ห้าหือเจ้าไปสื่อดีดีมาทองอีใช่เอ้ยเบิดแล้วเตรียมอยู่ทองแท่งไว้เฮ็ดหยังยาสิยัง สิ่งยังให้ออกจนหมดยาสิโอดมันเลยปัดแต่เว้นจนแก่อย่าแพงมันไว้มันแบบก็ได้ใจเจ้าว่าศรัทธาได้ยองได้ยองคนห้องเหนำก่อนในทำก่อนในตู้ก่อนเดินผู้ก่อนเดินผาเดินพาเดินดงสประเทศเด้อย่าผีเพชรเล็กหยาบซอยหยาบสอนนิทานความปกข้าว่าทำแม่ก็ไหนแหน่มันดีว่าทำแม่ก็ไหนแหน่มันดีมีก่อนใดเล่งมากคือน้ำทำหรือ50ซาบ่ว่าจะว่า10ก็หามาแม่แข่งกัน โอ้ยอยากหย่อลงวาง15 16นี่เด้ยาย มาเฒ่าแล้วตายมันเถอะเนาะ เฒ่าเลี้ยวหายผู้ขาก็ได้แต่เป็นสาวว่าเฒ่าปะนี่เด้อแม่เด้อ <laughs> รักพันพ่ายนานเหมือนฝัน อดีตรักพันพ่ายนานเหมือนฝัน เคยพบรักปักใจที่เวียงจันทน์ แสนสุขสันต์ไม่เคยลืมที่จากมา เวลานาการปกครองได้แปรเปลี่ยน อยากไปเยือนด้วยใจที่ใฝ่หา จำใจจากเจ้าไปไม่ได้ลา อ้ายจงมาหาน้องที่สะพานหวานใจคอยนั่งคอยได้ยินหมอนั่งนั่งท่าจอกก็อยู่ริมน้ำฝั่งโขง ทรงปากเว้า หาพี่ที่เวียงจันทน์อย่าเฝ้าลืมสัมพันธ์ ก่อนอีหลี เด้ออายเอ้ย ข้อยเป็นสาวไทย ข้อยคิดฮอดผู้บ่าวเวียงจันทน์